สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายไล่ค่ะ ค่ะ คุณยายไล่นี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะค่ะสองคน มาเถียงกันย้อนเลขเนาะค่ะ ผู้หนึ่งว่าออกตัวนี้ผู้หนึ่งว่ามันบ่แม่นค่ะ
อืม
เรื่องราวความฝัน
ผู้เขาสองคนเครื่องปัง
ของคุณยายไล่เพิ่นจะให้แนวทางตัวเลขตัวใดกลับไปฟังเอานำกันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายไล่ค่ะ
หวัดดีจ้าจ้าจ้าหวัดดีจ้า
ค่ะมื้อนี้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายไล่เพิ่นฝันต่องวดเนาะคุณยายเนาะ
พันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ค่ะฝันมาจังไดค่ะ คุณยาย
ง่อยพันว่ามีไงไปหากินหาอยากเนาะ
ค่ะ
มีไงก็พอผู้เฒ่าเพิ่นปรึกษากันเล็กกันเมินล่ะเพิ่นบ่ถือเรื่องไหนแล้ว เพิ่นก็มากเฒ่าสองเฒ่ามาเจอกันไหนเออเราก็บ่ทันฮู้ทั้งนั้นก็บ่ฮู้ทั้งทั้งบ่ฮู้ทั้งคน
ค่ะ เพิ่นมาจักคน
เพิ่นเพิ่นมาสองคนเพิ่นได้เลขมาเพิ่นมาอ้างกัน เออ
ผู้เฒ่าสองคนมาแล้วมาอ้างเลขกัน
เออผู้หนึ่งได้ตัวหนึ่งผู้หนึ่งได้ตัวหนึ่ง
มาเถียงกัน
เออ อย่านี่หลายเพิ่นว่าอันอย่าโหหลายคนเก่าน่ะเพิ่นว่าซั่นเอาตัวใหม่เลยเพิ่นว่าข้อยสิบอกเจ้าตัวใหม่เลยเพิ่นว่า
เพิ่นเพิ่นเป็นผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้ชายอะ
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงเบิด
เออบ้านเพิ่นอ้างกันเนาะบ้านนี้อีนายแล้วบอกก่อนไดเก้าสามสองแล้วว่ะ
อี
มันบ่แม่นเพิ่นว่าอีนายเฒ่านั่นมาเจอกันเอออีนายเฒ่าทางทางซ้ายมือ
ผู้หนึ่งว่าเก้าสามสองผู้หนึ่งผู้นี้ห้องมาว่าบ่แม่น
เออ บ่แม่นเพิ่นบอกเล่า
โอ้
มันบ่แม่นเพิ่นว่า
ห้องใส่เลย
บ่แม่นจังไดเดียวนี่เหรอห้าเจ็ดหกเราว่าอีนายนี่นางซ้ายมืออีนายขวาเนี่ยบอกก่อนเก้าสามสองนี่
เพิ่นว่าห้าเจ็ดหก อืม
เราว่า
ผู้หนึ่งนี่ว่าห้าเจ็ดหก
เออผู้สุดท้ายผู้สุดท้าย
ผู้สุดท้ายเพิ่นว่า
ผู้ ผู้ที่แรกเนี่ยเราเว้าว่าเก้าสามสองเราว่ามันตัวนี้อย่าโหไรตัวเก่ามันว่าเพิ่นว่าสี่ล่ะ
โอ้ อืม เพิ่นว่าให้คนนี้โฮ
เพิ่นเว้าเลขอีตานั่นสู่คนประมาทกันนะฟังจังว่าคือหมู่เฮานี่นะ
อื มค่ะ
ไผกับเลขของไผล่ะเอ้า
ไผก็ว่าของผู้ใดดัง
เออ
ผู้นี้ก็ว่าผู้นี้ดัง
เออไอ้นายไอ้นายละห้องใส่มันบ่แม่นมัน
อืม ห้อง
ละห้องเข้ามา
เพิ่นห้องใส่แบบเหมือนแบบเครียดเลยบ่
เออเพิ่นเหมือนเพิ่นเพิ่นเหมือนอีนายนั่นล่ะอีนายละบอกไปก่อนโอ้ยคือเดี๋ยวว่าจะมาพร้อมพันว่าคือค่ะตัว
แม่นอีนายเก่าที่เพิ่นบอกเลขห้องบอกตอนนั้นมันเข้านั่นแม่นผู้เดียวกันบ่
มันโอ้สิอาจสิอันเดียวกันเพิ่นอยู่โยจะเป็นออกทางนี้มาจะเป็นตก
เพิ่นเพิ่นมาทางเก่าแม่นบ่
เออ
โอ
เออ้ มาเจอกันบอกคุยเรื่องเลขเรื่องเบอร์น่ะ
เห็นบ่ที่คุณยายผู้ว่าให้ไหมก็ได้ตัวนั่น
เออเพิ่นห้องใส่เฮาในหนทางให้ไม่ก็ได้ตัวล่ะเพิ่นว่าเนาะ
อืม เพิ่นว่าเนาะ
เออ
ตอนนั้นนั่นก็เลขของเพิ่นก็เข้าเลยตอนนั้นเนาะ
ก็เขาล่ะ
หลัง ก่อนหน้านี้เนาะ
อืม
อืม
มันนะว่าอีนายไปอยู่สายมือนี่มันบ่แม่น ห้าเจ็ดหกเราว่า
ห้องจากเลยบ่
เออเพิ่นห้องใส่กันกับมันนี่เพิ่นก็ไปเห็นแม่ใหญ่ไหนแม่ใหญ่ก็ดีเนาะ
ดีฟัง
รีฟังเลขอะแม่ใหญ่เนี่ยเพิ่นเถียงกันจังเนาะฮะว่า
อืมแต่ว่าคุณยายนี่
เออ
ดีฟังว่าเขาสิเถียงกันแบบใด
เออ เออเถียงกันเลยเราเนี่ยปรึกษากันบ่เว้าเรื่องอื่นแล้วบอกกันเรื่องเลข
อืม
อยู่โหแล้วอันเก่าแล้วว่า
อืม
เอาตัวนี้เอาตัวนี้แล้วว่าเราอันชี้
อืม
แม่ใหญ่นี่แม่ใหญ่ครั้งที่แรกนี่เก้าสามสองนี่
อืม
มันบ่แม่นนี่นายก็เลยบอกตอบเล่าบัดนี้
อืมห้องไปเลย
เขาก็พังอยู่เออมันบ่แม่นเพิ่นว่า อันห้าเจ็ดหกเพิ่นว่า
โอ้
บาดนี้เพิ่นก็แนมหน้าเด้ เพิ่นก็แนมหน้าเฮาแพ่แหว่เด้หมดสองคน
เพิ่นเพิ่นงวกกลับไปแนมหน้าบ่
เออเพิ่นก็เห็นเฮาพอดีบาดนี้ แล้วก็แนมเฮาโอ๊ยคิดว่าบ่บอกก็สั่งโตฮู้แล้วล่ะเลย
โอ้ ฮู้จักแล้วล่ะจั่งซี้
ฮู้เลยละแม่ใหญ่ก็คิดว่า
ในใน
คิดจะหัวอยู่ว่าเสาสองเสาเถียงกันเว้ย
ค่ะ แต่ว่าเฒ่าสองเฒ่านี่ก็สิเป็นผีผู้เก่าเนาะคุณยาย
พี่ผู้เก่านั่นล่ะ
เพิ่นมาจากทางพุ่น
เออทางนี้เพิ่นได้เจ็ด ห้าห้าเจ็ดหก ทางนี้เพิ่นได้ เก้าสามสองนี่ทางที่เป็นตก
อืม
มันแยกกันจังได้มาปรึกษากันเลยเราก็มาเจอกันพอดี
ก็มาเจอกันพอดี
อีนายน่ะเว้าให้เฮาฟังบัดเว้าเว้าฟัง มาทางนี้ก็โฮมามันบ่แม่นแล้วว่ะ
แต่ว่ามีคนสองคน
สองคนได้เด็กมาให้สองคนนี่
ค่ะ
ลงสองคลิปได้นี่
อืม ค่ะ
เราเราบอก
เราเว้า
อืม หูเมื่อมาโอ้ยฝันตัวนี่ว่ะ
อืม
มันสิออกอีหยังโตเก่า
แปลแปลว่าเลขนี่สองหางเนาะ
สองหางเลขสองหางนี่
ค่ะมีสองหาง
งามอยู่ได้นี่
ค่ะเลขงามอยู่เลข
อืม
ที่ เก้าสามสองกับห้าเจ็ดหกเนาะผู้เฒ่าสองคนนี่สิเถียงกัน
เมื่ออะไรคือเงือบึก ก็บึก เออเพิ่งเบียงกันแล้วก็มาเรียกเรารังเฮาก็มาเรียกเฮารังที่น่าแปลว่าเขาเถียงกัน
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าคุณยายได้นี่สำคัญแฮงเห็นแต่ผู้เฒ่าผู้นี้ บอกเนาะ
หัว
คันบอกยามใดเขายามนั้นได้เด็กคุณยายนี่ผู้เฒ่าคนนี้
มันไม่คำว่าว่าเยี่ยมจะว่าซ่อมเด็กมึงไงที่กันมาหันกับเขาเอ้ยมึงผู้ชายก็บ่มาเพิ่งให้ที่
แต่
ที่ห้าหก
แมน อันบ่ได้มาติดตามโค้งสุดท้ายคุณยายเนาะผู้ดีเขาเนาะ
เออ ไม่ไงก็แค่มันไปบังกึ่งแค่มันค้างเครื่อง
อืมฮู้อยู่คุณยายแต่ว่าเสียใจเสียดายแฮงยังว่าบ่ได้มา
โอ้
โอ้ย
ไม่ไงก็ หนึ่งสามสองมันออกสามหนึ่งแม่นบอก
ค่ะ ยากเนาะคุณยายก็เลยบ่ได้มา
โอ้ ยเพิ่งบุญก็เรื่องมือมือออก
ยากแฮง ค่ะ
มักมือมาค้ามไง
กับตาเลขคุณยายเขาสุดโค้งสุดท้ายบ่ได้มาจ้อย
คงคู่ข้างไงวะ คือบ่งกับมาเบิก
อืม ค่ะ ค่ะ
มันเข้ากันอยู่ไงมันหักไม่ไงก็เอาบ่เป็นคือกัน
ค่ะ แต่แต่เอาบ่เป็นเนาะยายเนาะ
เออ ไม่ไงก็คือสามโต มันออกสาม
ค่ะ
มันออก เลขบนกันไม่ออกอะไรวะ ไม่ได้ไก่สี่ ห้าหก
ค่ะ
อืมบักเลือกเลือกกลางนี่หนึ่งสามสอง
ค่ะ
มันเลือกหนึ่งข้างหลังมันคือสามเลือกหนึ่งไปสามนี่โอ้
อืม ค่ะ
ย
ค่ะ
สามสองหามัน
ค่ะเลขคุณยายเนาะค่ะเพิ่นก็ฝันเนาะค่ะฝันเห็นผู้เฒ่าเถียงกันย้อนเลขเนาะค่ะ
มันเรื่องอ่ะ
ตัวเลขของเพิ่นก็
ฟังเอาลูก
เก้าสามสองเนาะค่ะ
อืมเพื่อ
กับ ผู้แรกผู้ที่สองนี่เพิ่นก็ห้องมาใส่เลยเนาะ
ห้องใช้การผมว่าเรื่องคนเพื่อนบ่แม่น
ห้องใส่กัน ค่ะ
คุณแข่งกันอยู่ไง
ค่ะก็ห้าเจ็ดหกเนาะผู้เพิ่นห้องมาบอกเนาะเพิ่นว่าบ่แม่น
เออเออ คุณแข่งกันเขาเหงื่อ
ค่ะ
เขาเหงื่อแล้วบอกกัน
ค่ะ
เขาท้องเขามาเจอกันยังเพิ่นก็ว่าเราก็ไปถึงเฮาไง ก็เฮาอยู่พังเลยโอ้ยคือว่าบ่บอกเลยหูแล้วคุยกันเลย
ดีฟังบ่ติ
เออ เมื่อคือพังคือวางอ่ะ
ก็ฮู้เมื่อบ่คุณยายก็ฮู้เมื่อบ่บัดนี้
เราก็ไปถึงเฮาบอก บาดนี้บ่ บาดเว้ากันแล้วเฮาออกมา
ก็ออกมา
ออกมาหาเรา
ค่ะ
หัวใจเฮาหยุ่มหยุ่มทั้งสอง
ยิ้มยามๆเลย
โอ้
โอ้ค่ะ
ของคนน่ะ เพิ่นก็บอกถามมาไปจังได๋มาไงเราก็บ่ถามง้อพี่ก็พ่นง้อ
อืม ผีกับคนถามกันบ่เป็นเนาะ
ถามบ่เก่งออกแต่แม่ไงฮู้แม่ก็ออกมาเพิ่นบอกทุกเพิ่นเขียนไปแล้ว
อืม ยิ้มยามๆเลย
เออแม่ก็ออกมาเพิ่นยิ้มให้กันแย้มแย้มอยู่ว่า
โอ้ค่ะ
โอ้ก็คือเรื่องกันมันมายิ้ม เพิ่นคือว่าเราจอพังเรื่องเฮาเราคือว่าคนเฮาคือว่าเสียง้อ
ค่ะ
อืมแม่ก็ออกมาเจ้
จอบฟัง จอบฟังเพิ่นเถียงกันย้อนเลขเนาะเถียงกัน
อืม มองเรื่องว่า
ผีเอิ้นบอกเลขเนาะ
โอ้
ก็ซ้ำว่าผีเอิ้นบอกเลขกันเนาะ
เขาก็ทำที่บอกอยู่กันก็เถียงกันอยู่เขาก็ว่าไฟเงาะเขาก็ว่าของไฟ
ค่ะไผก็ว่าเลขไผเด่น
อืม
ของไผเด่นเนาะค่ะเนาะ
ว่ามันไงมากกินน้ำเก่ามามันไงเถียงอะไรเลย
เขียนใส่ข้างฟ้าเลย
เครื่องไฟฟ้าแล้ว ก็ไงคุณฟันมันคือว่างอ่ะ
ค่ะ
ก็ฟังฟังก็เขียนไว้เขียนไว้เพื่อ
ค่ะก็
อืม
ก็มีซ้ำนี่เนาะคุณยายเนาะ
ก็ข้ามือหัว
ค่ะขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้มาสรุปตัวเลขคุณยายไล่เนาะค่ะค่ะคุณยายไล่นี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นผู้เฒ่าผู้หญิงสองคนเพิ่นว่าเนาะค่ะย่างมามาพอกันเนาะค่ะเอา เลข มาเว้าอ้างกันว่า เลขมันสิออกเพิ่นว่าเนาะค่ะผู้หนึงว่าสิออกเก้าสามสองผู้หนึงนี่ว่าห้องใส่ว่าห้า เจ็ดหกเพิ่นว่า มันบ่ออกเก้าสามสองมันบ่ออกเพิ่นว่ามันสิออกห้าเจ็ดหกเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ วันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำดำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของคุณยายไล่เนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ